หวัดดีจ้า หวัดดีตอนเช้าค่ะ คือเก่าคนเดิม อันมื้อนี้เฮ็ดลอดช่องจ้า อันข้อยสิแพ็คลอดช่องเด้อหมู่เจ้า นี่ ลอดช่องสีมันอาจจะบ่ค่อยงาม เพราะว่าใบเตยมันหน่อย ข้อยสิแพ็คลอดช่องเด้อตุ๊เจ้า ข้อยสิแพ็ค โอ้ย ข้อยสิไปขายลอดช่องมื้อนี้ ข้อยสิแพ็คลอดช่องหมู่เจ้าจ้า เบิ่งเด้อ สีมันอาจจะบ่ค่อยงามปานใดดอก เป็นจั่งใดน้อเพื่อนๆ แพ็คลอดช่อง แบบนี้จ้า ให้หลายๆ ไปเลย แพ็คลอดช่องกันเด้อจ้า เห็นบ่คะ เอาแบบจุใจไปเลย นี่ ต้องใส่ถุงพี่น้อง เวลามันขับรถมันสิบ่กระเทือน มันจะได้เดินทางอย่างปลอดภัย ก็ประมาณนี้ อากาศค่อนข้างจะดีมื้อนี้ ก็เลยตื่นเช้ามาเฮ็ดลอดช่องพี่น้องจ้ะ งามบ่ ผู้ใดสนใจ อันเดียว ขอแพ็คลอดช่องก่อนจ้า ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเค เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอแพ็คลอดช่องก่อนเด้อค่ะ